กล่าวสวัสดีครับ เอฟ ซี สายนักลงทุนทุกท่านเลยละกันครับ เราเดินทางมาถึงค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ ก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยครับสำหรับโปรแกรมลีกหลักครับที่จะกลับมาฟาดแข่งกันพร้อมหน้าครบทุกลีกครับสำหรับเพื่อนๆสายนักลงทุนท่านไหนครับที่กำลังมองหาครับที่จิ้มดีๆสักที่หนึ่งหลังบ้านที่มั่นคงแนวทางที่ชัดเจนครับและเมื่อคืนนี้ครับสำหรับผลงานครับไม่ว่าจะเป็นเรียลไทม์ สี่สิบห้า นาทีเมื่อคืนนี้ ยี่สิบสอง ไม้ผิดพลาดไปแค่ สี่ นะครับที่เหลือประสบความสำเร็จไม่พอแค่นั้นครับรวมถึงทางด้านของชุดแพ็กเกจสี่แพ็กเกจสองแล้วก็เมนูหนักเมนูเน้นครับไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกมาร์เซยและก็ออฟเฟนไฮม์เสียดายแดนเหนือทางด้านของอาฮูดครับอีกแค่ตุงเดียวเท่านั้นไม่งั้นนะครับเขียวทั้งกระดานแน่นอนครับก็ยินดีด้วยแล้วกันครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ก้าวขาเข้าไปในสมาคมเมื่อคืนนี้ สิบสอง ท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้ครับและเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากเข้ามา enjoy กันครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายอยู่หรือว่า แอท โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด มาได้เลยยินดีต้อนรับทุกท่านครับส่วนวันนี้ครับสำหรับ สอง คู่หน้าเชียร์ประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปคืนนี้ครับเราไปดูที่คู่แรกกันก่อนเลยครับในศึกทางด้านของนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของวูลแฮมป์ตันครับวันเดอร์เลอร์ครับที่เปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านคริสตัลพาเลซปราสาทเรือนแก้วนั่นเองครับซึ่งคู่นี้ครับทางด้านของผลงานเจ้าบ้านอย่างวูลแฮมป์ตันครับณตอนนี้จากโปรแกรม สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมาเก็บไปได้แค่ สอง คะแนนนะถือว่าผลงานย่ำแย่ที่สุดนะครับในรอบหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับจากการเสมอ สอง แล้วก็แพ้ เก้า เกมล่าสุดโดนเชลซีถล่มไปแบบขาดลอยถึง สาม ประตูต่อศูนย์ครับรวมถึงวันนี้ครับในเรื่องของขุมกำลังคนในเชิงลึกนะทางด้านของวูลแฮมป์ตันครับก็จะมีทางด้านของยอร์เกนลาเซนจอห์นฮาริอัสนะครับทางด้านของนะครับมูเนซี่นะครับอังเดอูโกบูเอโนนะครับที่ยืนเป็นแกนหลักครับส่วนวันนี้ครับจะพบกับทางด้านผู้มาเยือนอย่างปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ นะภายใต้การคุมทีมของโอลิเวอร์ กาสเนอร์ครับก็ถือว่าณตอนนี้สถานการณ์ในลีกครับหลังอันดับนะครับที่ สิบ ของตารางจาก สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมาเก็บเป็นหมด สิบเจ็ด คะแนนจากการชนะ สี่ เสมอไหนเสมอกันไป ห้า แพ้ไป สอง นะครับผลงานเกมล่าสุดครับแบ่งคะแนนกับไบรตันดีโฮปอัลเบียนไป ศูนย์ ประตูศูนย์ในหลังเย้าตัวเองนั่นเองครับส่วนวันนี้ในเรื่องของแกนหลักครับสำหรับทางด้านของคริสตัลพาเลซลูกทีมของโอลิเวอร์ กาสเนอร์ครับก็จะมีทางด้านของชองมาเตต้าทางด้านของอิสมาอิลาซาเจเรมี่ปีโน่ครับที่พร้อมลงล่าตาข่ายเป็นสามประสานแนวรุกในค่ำคืนวันนี้มีแดนกลางอย่างอดัมวาตันที่ฤดูกาลนี้ครับเป็นตัวจับจังหวะคุม tempo แดนกลางได้ดีจ่าย killer pass ก็แม่นนะครับก็ถือว่าวันนี้จากสถิติแล้วนะครับจาก สอง ฤดูกาลที่ผ่านมาคริสตัลพาเลซไม่เคยแพ้ทางด้านของวูลแฮมป์ตันเลยเป็นการชนะรวดถึง สี่ เกมติดต่อกันครับวันนี้ในเงื่อนไขต่างประเทศครับหยิบยกนะครับให้กับทางด้านคริสตัลพาเลซจะต้องบุกไปชนะสถานเดียวครับคิดว่าการตั้งรับสวนกลับของคริสตัลพาเลซหรือแม้กระทั่งเปิดเกมรุกใส่วูลแฮมป์ตันครับวันนี้ ยังมองว่าวิธีการครับแล้วก็แท็กติกของออลิเวอร์ กลาสเนอร์ครับมีดีพอนะครับที่จะบุกไปอัดทางด้านของวูลแฮมป์ตันและเก็บ สาม คะแนนครับเมนูแรกวัดใจที่นะครับทางด้านของนะครับปราสาทเรือนแก้วอย่างคริสตัลพาเลซได้เลยครับส่วนเมนูที่สองครับเราไปดูที่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกันครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าบ้านอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลอันดับที่ สิบสี่ ที่จะเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงนั่นเองครับเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านนิวคาสเซิลภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับก็ถือว่าในฤดูกาลนี้ครับไม่ตรงตามมาตรฐานของสโมสรเลยครับถือว่าตลอด สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมาครับทางด้านของนิวคาสเซิลเก็บไปได้แค่ สิบสอง คะแนนจากการชนะ สาม เสมอไหนเสมอกันไป สาม แพ้ไปถึง ห้า ครับเกมล่าสุดโดนหักปากกาเซียนนะโดนทางด้านของนะเบรนท์ฟอร์ดเปิดลังถล่มไปถึง สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าวันนี้ครับในเรื่องของแกนหลักอาจจะมีความพร้อมที่ลงตัวครับแต่จะขาดแค่ นะครับลิฟลาเมนโตตำแหน่งวิงแบ็กนะครับฝั่งซ้ายนะครับนอกนั้นอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นในด้านของนิกโป๊ปนะครับยืนเฝ้าเสาแนวรับเป็นคีแดนทิปเปียแมทธิวอาทางด้านของมาลิกเทียวครับทางด้านของสเวนบอตแมนแล้วก็ลูอิสฮอลนั่นเองครับส่วนแดนกลางชอบมากครับสำหรับซันโดโตนาลีบูโนกิมาไลแล้วก็โชลิงตันนั่นเองครับส่วนสามประสานแนวรุกวันนี้ครับเป็นทางด้านของจาคอบเมอร์ฟี่ทางด้านของฮาวิบานครับและมีทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนเป็นตัวเลือกและหน้าเป้าวันนี้เป็นทางด้านศูนย์หน้าชาวเยอรมันครับอย่างด้านนิกเวอร์เทอร์เมเดอร์นั่นเองที่พร้อมลงล่าตาข่ายครับจะพบกับทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับก็ถือว่าผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมาโดดเด่นเหลือเกินครับเก็บชัยชนะรวดมาตลอด สี่ เกมหลังสุดรวมทุกรายการครับแล้วก็ในเกมลีกเก็บทั้งหมด ยี่สิบสอง คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่แค่ สี่ คะแนนครับแต่สิ่งที่น่าสนใจครับสำหรับแมนซิตี้ครับเพราะว่าขุมกำลังพลที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับค่อนข้างมีฟอร์มที่ดีโดยเฉพาะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์พาทีมชาตินอร์เวย์ครับไปสู่ฟุตบอลโลกในรอบ ยี่สิบ ปีครับก็ต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของแมนซิตี้ครับไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่ดูกูฟิลโฟเดนเลยานแชกีครับมีทางด้านของแบรนโดซินวามีทางด้านของกลางรับอย่างเนโก้กอนซาเลสครับและก็แนวรับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูเบนดีอาร์จัสโกกวาดิโอเนอาเนโกโอไลลี่นะดาวรุ่งแล้วก็มาทิวสคุนเยสครับผู้รักษาประตูเป็นผู้รักษาประตูชาวอิตาลีอย่างดอนนาลูมานั่นเองครับก็ถือว่าวันนี้ครับในเรื่องความพร้อมนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลและแมนซิตี้เนี่ยสภาพความพร้อมเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเจาะลึกไปที่สถิติการเจอกัน นะครับคู่นี้ในเซนต์เจมส์ปาร์คแล้วกันเอาเฉพาะเซนต์เจมส์ปาร์คตลอด สอง เกมหลังนะครับที่ผ่านมาเนี่ยซิตี้นะครับก็ถือว่าเป็นการชนะ หนึ่ง เสมอไหนเสมอกันไปหนึ่งนะครับก็ถือว่าในเกมที่ซิตี้บุกมาเก็บ สาม คะแนนเหนือทางด้านนิวคาสเซิลได้ต้องย้อนไปเมื่อ สอง ฤดูกาลก่อนครับแต่ก็เชื่อว่าด้วยฟอร์มแบบนี้นะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาครับเกมรุกของซิตี้ นะครับมีแนวรุกที่ค่อนข้างนะครับบุกแบบทุกทิศทุกทางจริงไม่ว่าจะเป็นการ overlap จากริมเส้นนะครับใช้ความเร็วของเจเรมี่ดูกูลากเลื้อยหรือแม้กระทั่งครับจังหวะสวนกลับและจ่าย killer pass ของเลยานแชกีครับและวันนี้มีหน้าเป้าอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เป็นตัวจบสกอร์ครับยังไงคืนนี้ครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงนี้กำลังมั่นใจครับเชื่อว่าซิตี้มีดีพอครับที่จะบุกไปอัดทางด้านของนิวคาสเซิลและเก็บสามคะแนนติดมือกลับบ้านอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันครับประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปครับชอบไปที่ทางด้านของคริสตัลพาเลซแล้วก็ทางด้านของแมนซิตี้ครับส่วนเพื่อนท่านไหนครับที่อยากจะเข้ามา enjoy กันเพิ่มเติมปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านทำความเข้าใจกับมันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับและสกิดกันเข้ามาได้เลยยินดีต้อนรับทุกท่านส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ